อืม
ต้องฉีด
มาเปิดดูซิ
เออเออเออต้องฉีดยา
เปิดดูซิ
ไม่ใช่พี่แกนะอย่าแกะ
อืม
ทำไมอ่ะ
แม่มันจะหาย
อืมมัน
ไม่อยากแกะ
เอออยากแก่พ่อโอ้โอ้โอ้
อยากแกะ
จ้า
แม่เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
จับดูจับดูสิ
หา
พ่อไปฉีดยามา
ตาหนูอะง่วงแล้ว ตอนนี้
แม่ง่วง แม่ง่วง ขอบคุณดาวค่ะ
เฮ้ยคุณแม่ขอดาวให้เลย คุณแม่ขอดาวให้เยอะๆเลย
อ่ะขอดาวสิน้องพลอยขอดาวพอเพชรมันจะ อืม
ถามบอกถามอาการแม่ที่แม่มาอยู่สามวันเป็นไง แม่เจอลิงกี่ตัว
คอยอันนี้แล้วเดี๋ยวคอยเอาอันไม่แค้นขาแล้วตบแล้ว
เออเออเออ
เยฟองนี่
เพลงอะไรนะ
เอาอืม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 มันเอาไหมสักหน่อยไหม
อะไรที่เขาไม่ให้เล่นเนี่ยมันจะเล่นทุกอย่างเลย
เอาสักหน่อยไหม เอาสักหน่อยไหมฮะ
ขอโทษค่ะ
เอ
ขอโทษค่ะ
อ ทำอีกไหม
ขอโทษยังไงทำอีกไหมตรง
อยากกินมามัมนี่ค่ะพี่แตง
โน เอ๊ะมามามานี่ไข่ไหมเขารู้เนี่ยเขารู้แล้วเอามือมาค่ะ
ขอโทษค่ะ
มือมาค่ะ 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 นี่ค่ะเอามือมาค่ะมือมาถ้าขอโทษนะ เอ๊ะ
โย
ถ้าทำผิดแล้วต้องขอโทษค่ะ
พ่อไปฉีดยาจ้าพ่อก็อยู่นี่แหละจ้ะอยู่นี่แหละ
เอามือเอามือด้วย นี่ค่ะ
อยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่ด้วยกัน
อาจารย์อยากกินแม่อยาก
น้องสอง
แต่ว่าไปฉีดยาแล้วก็ให้ลูกรออยู่ที่นี่ค่ะ
กินมัมมัม แม่อยากกินมัมมัม แม่อยากกินมัมมัมแม่อยากกินมัมมัม
เดี๋ยวจะไปสารคามด้วยกันจ้า
อ่าอ่าโอเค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 
แม่อยากกินมัมมัม
โอเค
แม่อยากกินมัมมัม
อืม
ครับหนูเอาไปด้วยไหม
แม่
อ๋อ
แม่แม่แม่爸爸做面，เจ้าทอรัวแม่
ด้วยกันช
ให้เขาด้วยให้เขาด้วยให้เขาด้วย
ีด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ให้เอามาอีกมาอีกส่งมาอีกส่งดาวส่งกระต่ายมาอีกค่ะพี่น้องไม่จะเอาส่งมาหน่อยวะเอ๊ะมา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 คนหนึงมา
หนูดื้อไหม
อืม
หนูดื้อไหม หนูดื้อไหม ตอบแม่ก่อน
หนูอยากดูแมว
นี่ไง เดี๋ยวพี่เขาส่งมา
แม่
ขอก่อน
พี่อยากได้แมว
หนูอยากได้แมวได้ไหมคะ
และ แม่
จ๋า
พี่พลอยไปไหน
พี่พลอยไปกินนม กินก่อน
แม่
ได้มารับ เอาอุ้ยได้มาแล้วมันมีเด
แม่ แม่ไหนอ่ะ
ขอบคุณนะดาว
แม่มันหันมา
ขอบคุณนะดาวค่ะ
แม่มาหันมาเดี๋ยวไปจำแมวให้แมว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 แม่
ไงเยอะไงเยอะ
แม่มาหาหน้า
กดอย่ากดไม่ต้องกด
แม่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 
แมวร้องไง
อาบาดิ
แมว แมวร้องไง
อ้าวแมวหายไปไหน
นี่เดี
โอ้ย
อาทิตย์โอ้เดี๋ยวป้าป้าส่งมาให้อีกแล้วเนี่ย
หนูอยากไม่หมา
เอาเนี่ย
อยากได้หมา
ได้แมวแล้วอยากได้หมาป่ะนี่
อยากได้หมา
นี่เดหมา
ห้องห้องห้องเออเออไม่มีนกแม่หนูอยากได้นกแม่แม่แม่หนูจะได้เอามามาให้หนูหน่อย
อยาก ไปละเดี๋ยวเดินทางก่อนนะคะ ขอบคุณ.